สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ทำนายดวงดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของพวกคุณ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ และนี่นั้นก็คือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปเนาะดังนั้นอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงกับพวกคุณบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ส่วนใครที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนและเป็นตัวคุณ อุ้มแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวของอุ้มนั้นอยู่ใต้ description box แล้วทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย อุ้มทำไว้เป็นคลิปวิดีโอเลยนะ เวลาทักมาหาอุ้มมาบอกอุ้มเลยว่าสนใจดูดวงมันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือคุณจะได้คิวแบบไวมากอะเชื่อปะเพราะว่าบางทีบางครั้งอะลูกค้าทักมาพร้อมกันอะเข้าใจใช่ไหมทักมาพร้อมกัน5คนอะไรเงี้ยใครที่แบบบอกแบบปุ๊บอุ้มนี่แบบตอบปุ๊บเรียบร้อยจบเลยนะคะ ก็จะได้คิวเร็ว แต่ถ้าเกิดว่ามัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนู่นนี่นี่นั่น คือบอกตรงว่าบางคนอะอยู่ๆจากจะได้คิววันนี้ถัดไปอีก3วันถึงจะได้คิวก็มีนะคะ เพราะว่าแบบมัวแต่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาเลยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ไวมากนะคะ โอเคนะคะ ชาวราศีมาเราราศีกุมนะคะ ราศีกุมราศีกุมเป็นยังไงบ้างเนาะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับอุ้มด้วยนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ส่วนวันที่เกิดเนี่ยคุณจะแบ่งตามราศีแบบตะวันออกตะวันตกก็ได้หรือคุณจะดูตามลัคนาดูตามดาวศุกร์ก็ได้เลือกแบบไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันตรงและมันใช่สำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ 2-3 คลิปเลยอะแม่หมอทำไงก็ให้ดูประกอบกันไปก็แล้วกันนะคะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นให้ดูเป็นแนวทาง ไม่ให้ดูแล้วเอาไปคิดหรือเอาไปทำอะไรหรือคิดไปเองใดๆทั้งสิ้นนะคะโอเค ขอดูตัวตนพลังงานโดยรวมของชาวราศีกุมลัคนากุมด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีกุมลัคนากุมด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้สิกุมเป็นยังไงบ้าง 1-15 กุมภาพันธ์นี้กุมขาในช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบขึ้นมาใบแรกเลยนะคะไพ่สี่ดาบขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเหมือนคุณเองแล้วนั้นอยู่ในสถานการณ์ความรักหรืออะไรบางอย่างที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจ ว่าจะเดินไปหรือจะทำแบบไหนหรืออะไรยังไงดีนะคะคุณกุมเนาะมีไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาตรงนี้นะคะชาวราศีกุมเนาะเหมือนณตอนนี้คุณกำลังอยากจะหาที่หรืออะไรบางอย่างให้ตัวเองได้อยู่เงียบๆได้คิดทบทวนได้ให้กำลังใจตัวเองนะคะชาวราศีกุมเนาะในช่วงนี้ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้บางคนอาจจะแบบส่องกระจกแล้วก็พยายามยิ้มให้ตัวเองบ่อยๆพยายามคิดดีมากขึ้นพยายามมองโลกในแง่บวกมากขึ้นเหมือนกันนะคะคุณกุมนะอ่ะแล้วเป็นยังไงอีกคะจากไพ่ที่ขึ้นมา มีไพ่เก้าถ้วยคว่ำขึ้นมาด้วยนะคะ ชาวราศีกุมเนาะอุ้มคิดว่า มันเหมือนมีอิทธิพลหรือพลังงานจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้นะคะ คุณกุมเนาะทำให้กุมแบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วกุมเป็นคนมีเสน่ห์นะ จะไปไหนอะไรยังไงใคร ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่กระไดบ้านไม่ค่อยแห้งหรอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนมีอิทธิพลจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้กุมแบบว่าเหมือนจะต้องถามตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนจะต้องตัดสินใจอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงกับชีวิตของเราดีหรืออะไรประมาณนี้ค่ะคุณกุมนะเป็นใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวและเขาคนนั้นก็ยังติดอยู่ในใจคุณ นานมากๆแล้วก็อุ้มคิดว่าแบบน่าจะต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะคุณกุม ประมาณนั้นนะคะ โอเค ขอดูตัวตนชาวราศีกุมและคณากุมที่เป็นคนโสดในช่วงนี้หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีกุมและคณากุมที่เป็นคนโสดในช่วงนี้หน่อยซิความรักเป็นยังไงบ้างไพ่ใบแรกเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเลย ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมากับไพ่อะไร เด็กถือดาบคว่ำอุ้มคิดว่ากลุ่มคนนี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วทำไมใช้คำประมาณนี้เพราะว่าบางทีบางครั้งมันก็เหมือนโสดนะ แต่บางทีบางครั้งมันก็เหมือนเป็นคนโสดที่ยังมีความคิดถึง ยังมีความนึกถึง ยังมีความเจ็บปวดอยู่ในใจ ยังมีอะไรบางอย่าง อยากจะได้คำตอบ อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันเคลียร์ใจ ให้มันชัดเจน แต่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไง หรืออะไรประมาณไหนแบบไหนดีเลย ยังมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นไพ่ที่เหมือนเขาอยู่ในใจคุณ แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนเป็นคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด เจ็บช้ำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเป็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ แต่คุณเองอ่ะก็พยายามที่จะหลีกหนีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณกุมนะ คุณเองก็พยายามบอกกับตัวเองว่ากุมไม่เอาสิ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันต้องไปข้างหน้า ฉันจะต้องเข้มแข็ง ฉันจะต้องเป็นคนโสดที่มีคุณภาพให้ได้ ฉันจะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ ฉันก็เป็นคนสวยคนหนึ่งคนหล่อคนหนึ่ง ดังนั้นฉันก็สามารถเดินได้ พยายามให้กำลังใจตัวเอง แต่พอไปปุ๊บ สักพักหนึ่งมันเหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในใจทั้งนั้นเลยอะค่ะคุณกุมนะ โอเค ขอดู หน่อยสิว่าในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับกุมคนนี้เพิ่มเติมบ้างไหมที่เป็นคนโสดทั้งหลาย มีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะคะอุ้มคิดว่าคุณน่าจะอยู่ในสภาวะอาการของการลังเลแล้วก็สับสนสักพักหนึ่งนะคะ คุณกุมเนาะพอไปสักพักหนึ่งอุ้มคิดว่าคุณน่าจะดีขึ้น หรือคุณกุมบางคนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองเหนื่อย เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องคิดถึง ให้ตัวเองลืมมันไป ให้ตัวเองไม่ต้องสนใจใครอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ มันเป็นไพ่ที่แบบ เข้มแข็งเดินไปข้างหน้า พอเดินไปสักพักหนึ่งมันเหมือนคนเดินสะดุดหรือคนเดินตกหลุม แล้วก็แบบทำให้ต้องมานั่งคิด ในเรื่องเดิมๆทบทวนอะไรต่างๆในเรื่องเดิมๆอีกแล้ว ประมาณนั้นนะคะ อ่ะและในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาหากุมภ์เพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ จากไพ่เป็นไพ่ The High Priestess ให้ระวังคนมีเจ้าของคนที่มีคู่อยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ชายอยู่ราศีกุมภ์แล้วมีคนเข้ามาหาเนี่ยคนคนนี้มากับไพ่ The High Priestess เขาอาจจะมีเจ้าของแต่เจ้าของเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นเด็กเสียเข้ามาหาคุณก็ได้นะ เพราะว่าเป็นไพ่ The High Priestess ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็ดูดีๆก็แล้วกันเนาะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไพ่8ดาบขึ้นมาด้วย ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่กับตัวเองดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งเปิดใจหรือว่าอะไรยังไงกับใครเลยเนาะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกุมที่เป็นคนโสดคนนี้บ้างไหม เป็นไพ่9เหรียญไพ่ King of Wands ไพ่ King of Cup กุม นะไพ่บอกว่าไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องแคร์สื่อ ไม่ต้องแบบอะไรใครใดทั้งสิ้นนะ เททุกอย่างทิ้งไปแล้วโฟกัสแค่ตัวคุณแค่คุณคนเดียวเท่านั้น แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขซะเป็นคนโสดคนใหม่ที่แบบว่าเป็นไพ่เก้าเหรียญคนโสดคนสวยคนหล่อคนรวยคนมีเสน่ห์ให้ได้ซะอย่างปณิธานเดิมสิ่งเดิมๆที่คุณตั้งไว้นะคะให้เขาบอกแบบนี้เมื่อก่อนคุณตั้งใจไว้ว่าคุณจะเดินไปทางไหนคุณจะทำอะไรนะคะต่อจากนี้ไปคุณไปคิดถึงตอนนั้นเลยว่าคุณสัญญากับตัวเองยังไงคุณไปทำอย่างนั้นให้ได้แล้วคุณทำให้ตัวเองเข้มแข็งแล้วก็ก้าวเดินไปข้างหน้าซะไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องกังวลไม่ต้องมาอะไรอยู่ตรงนี้แล้วพอเป็นไพ่ประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สำหรับกุมคนไหนที่อยากรู้ว่าแฟนเก่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูแฟนเก่าให้กุมนิดนึงนะขอดูตัวตนแฟนเก่าของชาวราศีกุมและลัคนากุมในช่วงนี้หน่อยค่ะเป็นไพ่อะไรเอ่ยไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะชาวราศีกุมเนาะบางคนอาจจะเป็นไพ่ที่เหมือนคุณกับเขาน่าจะอยู่ในห้วงเวลาหรืออยู่อะไรบางอย่างกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วประมาณหนึ่งเนาะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะแล้วก็จะมีไพ่5ถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะเหมือนเขาคนนี้แอบรู้สึกผิดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยทำที่เขาเคยอะไรไปในอดีตที่ผ่านๆมาเหมือนกันนะคะคุณกุมเนาะเพราะมีไพ่5ถ้วยและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยแบบนี้ถึงแม้ว่าในชีวิตเขาเขาจะใช้ชีวิตสบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วอะตัวเขาเองก็มีความเจ็บปวดอยู่ในใจเขาอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะแล้วในช่วงนี้เขาจะทำอะไรยังไงกับคุณกุมบ้างไหม เป็นไพ่8ดาบไพ่10ถ้วยไพ่ Seven of Swords ถ้าเกิดว่าใครมี connection อยู่นะยังสามารถติดต่อกันได้อยู่นะระวังเขามาคุยเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่เราสองคนเคยสมมติเราสองคนเคยไปนั่งรถเล่นกันตรงนู้นนะวันนั้นเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขมากเลยนะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะคุณกุมระวังเขาจะพูดถึงเรื่องความหลังวันเก่าๆแล้วทำให้คุณอยู่ไม่ไหวทำอะไรไม่ได้นะคะชาวราศีกุมเนาะดังนั้นก็ระวังไว้ในช่วงนี้นะคะก็นั่นแหละมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับกุมบางคนแต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับกุมบางคนก็ได้เพราะนี่คือดวงทั่วไปนะคะในส่วนของไพ่แนะนำนั้นไพ่แนะนำว่าคุณกุมจ๋าเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่าไม่ต้องคิดถึงเขาไม่ต้องนึกถึงเขาแล้วนะเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจำได้นะก่อนที่คุณจะโสดนั้นเขาคนนี้ทำอะไรยังไงให้กับคุณถ้าเกิดว่าคุณกลับไปนั้นคุณก็ต้องไปอยู่ที่เดิมอยู่ดีที่แบบนั้นถ้าเกิดว่าคุณโอเคฉันรับได้ฉันไหวอันนี้ก็เรื่องของคุณนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ไพ่เขาก็ไม่ได้แนะนำว่าให้คุณเดินไปหรืออะไรยังไงเขาคนนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่ากว่าที่คุณจะเดินจากเขาคนนี้ได้นั้นมันเป็นอะไรที่มันแบบเจ็บปวดมากทรมานมากใช้ความพยายามมากๆค่ะขนาดนี้แล้วดังนั้นถ้าเป็นไปได้ไพ่เขาก็บอกว่าพยายามมาถึงขั้นนี้แล้วเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะให้ดำเนินด้วยตัวเองแล้วก็เดินไปตามทางของคุณดีกว่าเป็นไปได้อย่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยเพราะว่าถ้ากลับไปยังไงยังไงมันก็ยังไม่เหมือนเดิมค่ะคุณกุมคุณเห็นไพ่ไหมจะไปจะไปจะมั่นคงจะชัดเจนเป็นไพ่10เหรียญแต่ก็เป็นไพ่10ไม้เท้าคว่ำ DMH คว่ำมันก็เป็นคล้ายๆเดิมเป็นเหมือนเดิมตลอดเวลาที่คุณเคยเป็นนะคะชาวราศีกุมเนาะในเมื่อวันนี้คุณเข้มแข็งแล้วในเมื่อวันนี้คุณสามารถเดินมาได้ถึงขนาดนี้แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้คุณแบบเดินกลับไปขนาดนั้นไม่ใช่เดินกลับไปได้เงิน10ล้านซะเมื่อไหร่ถ้าเดินไปไม่ใช่แบบอยู่ในรายการเกมโชว์ว่าเดินกลับไปฉันให้10ล้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะคะดังนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความรู้สึกหรืออะไรต่างๆนานาไปให้กับคนที่เขาไม่ค่อยเห็นค่า เก็บความรู้สึกนั้นไว้ที่ตัวเองดีกว่าให้กำลังใจตัวเองดีกว่าแล้วเดินหน้าไปกับตัวเองดีกว่าไม่ดีกว่าหรอ เดินไปกับเขาอุ้มยังไม่เห็นไพ่ อะไรยังไงเลยนอกจากเป็นไพ่ที่ กุมทุ่มเท กุมมีความสุข มีความสุขทั้งน้ำตาค่ะคุณกุมเป็นไพ่อย่างนั้นอะมันก็ ไม่ค่อยคุ้มอะ <laughs> แต่ก็อยู่ที่คุณนะโอเคไหมนะคะแน่นอนนะคะนี่คือดวงแบบทั่วไปนะอย่าจริงจังอะไรมากมายนะคะถือว่ามาดูกันเพื่อเป็นแนวทางนะโอเค อ่ะเปิดไพ่เราไปต่อกันในหมวดของคนที่มีความรักกันดีกว่านะคะคนที่มีความรักนั้นคุณสามารถดูได้ทุกสถานะเลยนะคะขอแค่คุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังคิดถึงอยู่คุณดูได้หมดเลยนะคะมา ขอดูตัวตนชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะไพ่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าคว่ำขึ้นมาใบแรกเลย เป็นไพ่10เหรียญนะคะ ความรักอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถสร้างความมั่นคงได้ และเป็นความรักที่มันเหมือนจะเดินไปได้นะ แต่มันเดินไปสักพักหนึ่งเหมือนคุณวิ่งชนกระจกอะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาตรงนี้ เป็นไพ่คว่ำซึ่งสถานการณ์ตรงนี้อุ้มคิดว่าคุณน่าจะเคยผ่านหรือเคยพบเคยเจอหรืออะไรบางอย่างมาแล้วนะคะอ่ะขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่กุมภ์คนนี้กำลังคิดถึงหน่อยค่ะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่กุมภ์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords ขึ้นมาตรงนี้ อาจจะคุยกับชาวธาตุลม หรือว่าเขาคนนี้มีลมในตัวเยอะๆก็ได้ แต่จากไพ่ของเขาคนนี้เป็นไพ่ที่อุ้มคิดว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้เอาแต่ใจหรืออะไรยังไงขนาดนี้นะ แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนเป็นไพ่ที่เขาค่อนข้างเอาแต่ใจค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีบางครั้งอยากทำนู่นก็คือทำไปเลย อยากอะไรยังไงก็จัดการแบบนั้นไปเลย อะไรแบบนี้ไม่ค่อย บางทีก็แคร์คุณ แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่เลยนะคะ ซึ่งคุณกุมคะในช่วงนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วที่เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าจากไพ่ของเขาว่ามันเป็นไพ่ของคนที่สับสนน่ะคุณกุมภ์เป็นไพ่ของคนที่สับสน เป็นไพ่ของคนที่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน ตัดสินใจแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้จะยังไงกับชีวิตหรืออะไรยังไงดี ไม่รู้อะไรในชีวิต ไม่รู้อะไรในตัวเองอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกคนนะ ไพ่ The Moon มากับไพ่เด็กถือดาบแบบนี้เลยอะ The Moon อาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะ นั่นแหละ เป็นประมาณนี้ทุกคน โอ้ เป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดินจากไพ่ที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ มาขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยเป็นไพ่ The World ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะจบ แต่มันก็ยังไม่จบ เหมือนจะจาก แต่มันก็ยังไม่จาก แต่ว่ามันก็ยังไม่มีความมั่นคง ยังไม่มีอะไรบางอย่างที่มายืนยันในความรู้สึกตรงนี้ มายืนยันในความมั่นคงซึ่งกันและกันตรงนี้ แต่เป็นไพ่ที่ไม่รู้ทำไม ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ถึงแม้ว่าไปด้วยกันแล้วมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้ แต่ไพ่อะมันก็ยังมีไพ่ความพยายามขึ้นมาทุกคน มันมีไพ่แบบเหมือนความสัมพันธ์มันไปอะ ประมาณนั้น แต่มันไปแล้วมันเหมือนแบบ มัน มันดูแบบมันไร้หนทาง แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ไปอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค แล้วณตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงคุณกุมคะ เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ คุณกุมนะ คนกุมอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่เขาเลือก แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากที่จะเดินไปด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วย มีความสัมพันธ์ที่ดีๆด้วย แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยจริงๆนะคะ แต่มีไพ่8ถ้วยขึ้นมาค่ะคุณกุม มันเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่า เหมือนเขาแค่รู้สึกว่า เหมือนเขาถามตัวเองอะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่มีความสุขจริงๆแล้วใช่ไหม เหมือนเขากำลังเขาบอกว่าเขาเลือกคุณกุมนะ เขาไปกับคุณกุม เขามีความสุข แต่เขากำลังถามตัวเองว่าสิ่งที่เขาอยู่ณตอนนี้นั้นมันเป็นความสุขจริงๆไหม มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการแล้วจริงๆหรือเปล่า มีไพ่ The Judgment ขึ้นมา บางคนอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆด้วย สำหรับคนคนนี้เหมือนเป็นคนเหมือนจะโสดแต่ยังโสดไม่จริง เหมือนเป็นคนโสดที่น่าจะมีใครอีกสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขา หรือไม่อย่างนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแต่แยกกันอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนยังมีพลังงานของคนคนนั้นเข้ามาอยู่ แล้วทำให้เขารู้สึก เป็นไพ่ที่ มันไม่ใช่ความกังวล แต่เป็นไพ่ที่ เหมือนถามความรู้สึกของตัวเองให้แน่ใจว่าจะอะไรยังไงต้องการแบบไหนอะไรยังไงกันแน่นะคะ แล้วนะตอนนี้เป็นไพ่ที่เขาถามว่าเขารักไหมคือเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่อะไรเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยอะค่ะคุณกุมเป็นไพ่แต่แบบนี้ทั้งนั้นนะคะคุณกุมนะ แล้วเป็นไพ่10ดาบไพ่ The Tower ไพ่ The Temperance มันเหมือนเขาอยากจะบอกว่าเขาเจ็บทุกทางเลย แล้วเขาก็ ไม่สามารถที่จะทิ้งใครหรืออะไรยังไงไปได้เลย ทุกวันนี้ที่เขาอยู่ตรงนี้คือเขาเจ็บปวดนะ เขาแบบ มันเป็นไพ่เจ็บไพ่จุกไพ่ที่แบบว่า มันก็อธิบายกับใครไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเจ็บเพราะใครอะไรยังไง แต่เป็นไพ่ที่แบบว่าเจ็บว่ะ แต่แบบมันเป็นไพ่ที่แบบอธิบายความรู้สึกไม่ได้อะ ว่าเจ็บเพราะใคร เจ็บเพราะอะไรยังไง แล้วเราเลือกกลุ่ม แล้วถามว่ารักกลุ่มไหม ก็รักกลุ่ม แต่ว่ามันก็ยังมีพลังงานของคนเก่าๆมาด้วย แล้วก็เจ็บ แล้วก็เป็นไพ่ที่บางทีก็อยากทิ้งทุกอย่างไปให้หมด แต่ก็แบบมันไปไหนไม่ได้อะเป็นไพ่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ บางทีบางอารมณ์เขาก็อยากจะทิ้งทั้งกลุ่ม ทิ้งทั้งคนหนึ่งทิ้งไปให้หมดเลย แต่เขาก็ยังสลัดกลุ่มทิ้งไปไม่ได้ เพราะเขายังรู้สึกว่าความรู้สึกเขาอยู่ตรงนี้ ถ้าขาดกลุ่มไปตัวเขาเองก็คงจะแบบว่าเหมือนขาดในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาพยายามมาแบบมากๆเลยอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าขาดอีกคนหนึ่งไป มันเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่ามันตอนมีอยู่อ่ะเหมือนเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอจะเสียไปจริงๆแล้วมันก็ยังมีบางอย่างที่มันยังอยู่ในใจเขาอยู่ และเขาเองก็ไม่สามารถอธิบายหรือบอกหรือเล่าให้คุณฟังได้อะค่ะคุณกุม เป็นไพ่ประมาณนั้นนะคะ พยายามอ่านความรู้สึกให้ชัดเจนที่สุดนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้จริงๆอ่ะแล้วเขาคนนี้เขาจะทำยังไงต่อไปคุณกุมคะเป็นไพ่ The Lover นะคะ เขาก็จะรักแล้วเขาก็จะดูแลคุณให้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ ดูแลให้ดี ดูแลให้ดีจริงๆ เป็นไพ่ของคนที่แบบว่ายิ้มนะ ยิ้มนะ ยิ้มให้กับกุมนะ ดูแลกุมนะ แต่ในหัวคือคิดตลอด อุ้มเชื่อว่าคุณกุมอ่ะเป็นคนที่สังเกตคนเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บรายละเอียดของแต่ละคนนะคะคุณกุม ดังนั้นคุณจะแบบว่ามองเขาออกเลยว่าเขายิ้มให้เราแต่เหมือนเขาไม่ได้มีความสุขที่มาจากใจจริงๆอ่ะนะคะ แล้วเป็นไพ่ The Hierophant คว่ำขึ้นมาตรงนี้ ก็คือว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรยังไงมากมาย แค่เขาจะบอกว่าเขารักกุมนะ เขาต้องการกุมนะ และเขาก็จะทำให้ดีที่สุด กุมจะอยู่ข้างๆเขาก็ได้ หรือกุมจะไม่อยู่ข้างๆเขาก็ได้ แต่เขาอ่ะก็ต้องการคุณนั่นแหละ เขารักคุณ อยากมีคุณอยู่ข้างๆ แบบนั้นอ่ะ จริงๆเราก็รักเนาะ อ่ะชาวราศีกุมคะ คุณจะทำยังไงต่อไปเขาคนนี้คะ คุณกุม คุณจะทำยังไงต่อไปเขาคนนี้คะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ คุณกุมนะ มันเป็นไพ่ที่กุมก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไร แบบไหนยังไงกันแน่ มันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ย่ำเท้าจะเดินไป แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในที่เดิม มันเป็นไพ่ที่ Four of Pentacles มันเป็นไพ่ที่แบบ กุมทำอะไรไม่ได้เลยอะทำอะไรเลยไม่ได้เลยจริงๆอะนอกจากอยู่ตรงนี้รอคอยโชคชะตาอยู่แบบนี้ แล้วปล่อยให้มันเป็นไป กุมมีความหวังนะ สักวันหนึ่งคงจะได้เดินไปกับเขา สักวันหนึ่งเราคงจะได้มีความสุขซึ่งกันและกัน แต่ว่ากุมไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่กุมหวังนั้นมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ไพ่ The High Priestess ไพ่สี่เหรียญ เหมือนคุณเอาจริงๆนะสำหรับกลุ่มบางคนอะไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยเหมือนคุณทำได้ทุกอย่างขอแค่ว่ามีเขา ที่เหมือนเดิมอยู่ข้างๆคุณแบบเนี้ยอยากได้อะไรคุณก็ยอมสำหรับบางคนนะ มันเป็นไพ่อย่างนั้นจริงๆนะคะมันเป็นไพ่ที่แบบ ขอแค่ให้เขา รักคุณมีความรู้สึกให้กับคุณเหมือนเดิม ไม่ว่าเขาจะให้คุณอยู่ยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็ได้ก็ยอมก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าขอความแบบความเหมือนเดิมความที่มันแบบเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมความแน่ใจได้ไหม ประมาณนั้นนะคะ ก็ สาย dark สาย dark <laughs> โอเคแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันต่อไปคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างกุมกับคนคนนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่6ถ้วยคว่ำขึ้นมาตรงนี้นะคะไพ่ The High Priestess ขึ้นมาตรงนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกหน่อยก็จะได้ชัดเจนแล้วนะไพ่ The High Priestess คว่ำก็คือว่า ความลับที่พวกคุณสองคนเก็บไว้หรือพวกคุณสองคนแอบยุกยิกกันหรืออะไรยังไงมันก็จะแบบโพล่งออกมาประมาณนั้นนะคะก็ระวังให้ดีๆนะคะแต่ก็เป็นไพ่7เหรียญมันก็ยัง เปิดเผยได้แต่ว่ามันก็ไม่สามารถมั่นคงหรือว่าอะไรยังไงได้ต่อให้เปิดเผยไปแล้วมีคนอื่นมาถามก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเราคบกันหรืออะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าจากไพ่แล้วมันเป็นไพ่ไม่มั่นคงเลยไม่มั่นคงเลยจริงๆในช่วงนี้แต่แค่ว่ามันไม่ห่างกันไปแค่นั้นเองเหมือนจะไปมันก็ไม่ไปอ่ะ แค่นั้นเอง นะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกุมในช่วงนี้บ้างคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกุมในช่วงนี้บ้างไหมไพ่ The Chariot ขึ้นมาค่ะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมาทำไมคะไพ่8ถ้วย8ถ้วยขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ The Temperance ขึ้นมาตรงนี้ เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาใต้สำรับค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณกุมนะ คุณต้องคุยกับตัวเองให้ดีแล้วแหละ ว่าคุณจะเอาอยัางไง นะคะถามตัวเองให้ได้คำตอบเลยนะคุณกุมนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปไพ่ The Chariot ออกมาคุณจะต้องไฟแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนใดๆทั้งสิ้นแล้วคุณก็จะต้องแบบดำเนินไปเดินไปแบบนี้ต่อจากนี้ไปเรื่อยๆไม่ว่าในใจคุณจะทุกข์จะทรมานจะเจ็บปวดจะรวดร้าวอะไรขนาดไหนก็ตาม คุณจะต้องกลืนมันลงไปแล้วก็ยิ้มเขาไว้แล้วก็ทำให้เขามีความสุขที่สุด เวลาที่เขาอยู่ข้างๆคุณนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ไพ่เขาไม่อยากให้คุณไปแล้วนะคุณกุมนะไพ่เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นไพ่ที่ถามคุณเลยคุณกุมว่าโอมเหนื่อยไหม อยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะคุณกุมอยู่ตรงนี้เป็นไงบ้าง คิดดีแล้วหรอที่จะอยู่ตรงนี้มีแต่ไพ่ คิดดีแล้วหรอที่อยู่ตรงนี้ถอยดีไหมเป็นตัวเองดีไหม อยู่กับตัวเองดีไหม ให้เขาบอกอีกนะบอกว่ากุมอ่ะจริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะเป็นคนที่มีความเป็นตัวเอง บทที่จะสู้บทที่จะลุยบทที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณสามารถทำได้คุณสามารถอะไรทุกอย่างได้หมดเลย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วคุณก็สามารถเข้มแข็ง คุณสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ แต่แค่ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองนะคะ มันเหมือนเป็นไพ่อยากบอกกับคุณอะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่าที่จะแบบแนะนำนะคะ ก็ ลองดูไพ่ไม่แนะไม่ถ้าเป็นไปได้ไพ่ไม่อยากให้คุณเดินไปต่อ นะคะแล้วก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ อดทนกับตัวเองสักพักหนึ่ง นานหน่อยเหมือนกัน เกือบปีกว่าคุณจะสามารถเปิดใจแล้วก็มีใครคนใหม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปต่อกับเขาคนนี้นะ ยังไงก็ลองดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ จะเลือกทางไหน จะไปทางไหนก็ได้ อยู่ที่ตัวคุณกุมเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณเลือกสักทางหนึ่ง แล้วตัดสินใจให้ได้ แล้วให้เด็ดขาดที่สุดนะคะ ก็คือตัดสินใจอะไรก็คือทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วตัดสินใจทำไปเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณกุมนะ ก็ลองดูนะ ถือว่าเป็นแนวทางก็แล้วกัน แต่เช่นเคยนะคะ อุ้มไม่ได้แนะนำเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าไม่ได้แนะนำในเรื่องของอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ว่าไพ่ออกมายังไง เราอ่านไปแบบนั้นนะคะ เราพูดไปแบบนั้นนะคะ ก็นั่นแหละบางทีบางครั้งมันอาจจะถูกใจบางคน ไม่ถูกใจบางคนหรืออะไรยังไงบ้าง อุ้มก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ทำหน้าที่หมอดูเนาะให้ทำยังไงได้ เข้าใจอุ้มนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไป ไม่ใช่ดวงของทุกๆคน ดังนั้นมันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง สลับกันบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอุ้มรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนั้นอยู่ใต้ description box แล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ กดไลค์ให้อุ้มด้วยก็ได้ ส่วนคนเก่าๆก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้างก็ได้ คนใหม่ก็คุยได้เช่นเดียวกันนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะ วันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อาจจะแบบ มัน dark จริงๆอะ <laughs> รอบเนี้ยคือแบบไม่รู้จะพูดยังไง มัน dark จริงๆ ก็แบบ เนาะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ อุ้มขอให้ทุกคนนั้นเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ลองพิจารณาลองทบทวนให้ดีๆว่าจะไปทางไหน จะเอายังไงกับชีวิตนะคะ ชีวิตนี้อยู่ที่คุณ มันเป็นทางทุกอย่าง เขาแค่แบบ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาให้เลนส์คุณประมาณเนี้ย เข้าใจไหมคุณกุม คุณจะอยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้ คุณจะขึ้นไปสุดๆในเลนส์ของคุณเลยก็ได้ หรือคุณจะอยู่จุดต่ำสุดในสิ่งที่เขาจะให้คุณเลยก็ได้ คุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้ โชคชะตาเขาให้ที่ว่าง ให้ที่ให้คุณขยับเสมอ ดังนั้นคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะดำเนินชีวิตไปทางไหนอะไรยังไง อย่าโฟกัสว่า เอ้ย เราจะต้องอยู่แบบนี้ เป็นแบบนี้ อย่างนี้ตลอดชีวิต มันไม่ใช่ ทุกคนสามารถพลิกดวงได้ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีความขยันและตั้งใจมากเพียงพอนะคะ แล้วก็เข้าถูกทางด้วยนะ อย่างนั้นอุ้มไปแล้วนะคะ บ่นเยอะนิดนึง บ๊ายบายค่ะ